สวัสดีจ้าพี่น้อง ข่อยบ่ได้มาพ้อพวกเจ้าหรอกพี่น้อง เมื่อวานข่อยก็บ่ได้ไลฟ์สดพี่น้อง มื้อนี้จักข่อยสิได้ไลฟ์หรือบ่ได้ไลฟ์เด้อพี่น้องเอ้ย ข่อยงานข่อยหลายๆพี่น้อง ข่อยยาก มื้อนี้ข่อยสิมาเว้าอีหยังสู่พวกเจ้าฟังพี่น้อง มื้อนี้ข่อยสิมาขอบคุณนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณจากใจเด้อจ้า พี่ๆน้องๆ สู่คู่สู่คนเนาะจ้าเนาะ ที่มาให้กำลังใจกัน สิมากดซับสไครบ์ใบบักกูดให้กันเนาะจ้าเนาะ ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ สิมาบอกให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะว่ามื้อนี้ได้ 1000 ซับแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดยูทูบมาก็สิประมาณ 3 เดือนนี่ล่ะพี่น้อง ก็ได้ 1000 ซับแล้วเนาะพี่น้อง ก็ดีใจเนาะพี่น้อง ก็อยากมาขอบบุญขอบคุณเนาะพี่น้อง พี่ๆน้องๆ เอื้อยพี่สู่คู่สู่คนเนาะพี่น้อง คันบ่มีพี่มีน้องให้กำลังใจเนาะพี่น้อง ก็บ่มีมื้อนี้เนาะพี่น้อง ก็บ่สามารถย่างได้ผู้เดียวเนาะพี่น้อง เพราะพวกเฮาเฮ็ดงานเป็นทีมกันเนาะพี่น้อง ข่อยก็ดีใจพี่น้อง ข่อยก็อยากมาขอบบุญขอบคุณพี่ๆน้องๆ สู่คู่สู่คนเนาะจ้าเนาะ ที่ให้กำลังใจกัน ที่มากดซับสไครบ์ใบบักกูดให้กันเนาะจ้าเนาะ ให้ได้ 1000 ซับเนาะจ้าเนาะ ก็ถือว่าสอบผ่านแล้วข้อที่ 1 เนาะพี่น้องเนาะ ก็เหลืออีกข้อที่ 2 พี่น้อง บาดเนี่ยที่ข้อสอบใบขับขี่อยู่เดี๋ยวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เพิ่งสอบผ่านข้อแรกเนาะพี่น้อง ข้อ 2 ยังบ่ผ่าน ก็ให้กำลังใจพี่ๆน้องๆ ที่ผู้ใดที่เพิ่นกำลังเฮ็ดใหม่เนาะจ้าเนาะ ที่เพิ่นบ่ทันได้สอบผ่านจักข้อเนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะจ้าเนาะ ที่ว่าเฮาได้ๆ เฮาก็ลงบ้าน ลงเรือลำเดียวกันแล้ว อยู่บ้านหลังเดียวกันแล้วจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ซอยกันเนาะพี่น้อง จับมือกันจูงมือกันไปให้ถึงฝั่งถึงฝากันสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้อง ผู้ใดที่สอบบ่ทันได้ผ่านเนาะพี่น้องก็ข่อยก็เพิ่งสิผ่านข้อแรกนี่ล่ะพี่น้อง ก็เหลืออีกข้อที่ 2 เนาะพี่น้องเนาะ ข่อยก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้า พี่ๆน้องๆ สู่คู่สู่คนเด้อจ้าเด้อ ที่มารับชมรับฟังกัน ที่มากดซับสไครบ์ใบบักกูดให้กันเนาะจ้าเนาะ คันบ่มีพี่มีน้องก็บ่มีมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่สามารถที่สิย่างได้ผู้เดียวเนาะพี่น้อง เฮาอยู่ในถนนสายนี้แล้วแม่นบ่พี่น้อง ก็ขอเป็นกำลังใจให้เอื้อยพี่น้องนุ่งเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดที่ว่าเพิ่นกำลังย่างอยู่เดี๋ยวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นกำลังเฮ็ด ที่เพิ่นกำลังสร้างช่องน้อยๆ กำลังเฮ็ดใหม่เนาะพี่น้องเนาะ คอยเฮ็ดคอยไปเด้อจ้าเด้อ เป็นกำลังใจให้เด้อจ้าเด้อ บ่นานเกินฝันดอกพี่น้อง เดี๋ยวก็ผ่านเนาะพี่น้อง ข่อยก็ยังข้อสอบข้อที่ 2 พี่น้อง ข่อยยังสอบบ่ทันได้ผ่าน สอบบ่ทันได้เคิ่งทางอยู่พี่น้อง ข่อยต้องหมั่นต้องขยันต้องติวเข้มพี่น้อง มันจั่งค่อยสิสอบผ่านข้อที่สองเนาะพี่น้อง ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดที่ว่าเพิ่นสอบผ่านแล้วทั้งสองข้อเนาะพี่น้อง โอ้ย ออนซอนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ดีใจนำเพิ่น ออนซอนเพิ่น เพิ่นเก่งแหมพี่น้อง เพิ่นสามารถผ่านไปได้เนาะพี่น้อง ฮอดสองข้อแล้วเนาะพี่น้อง พวกเฮาที่ว่ากำลังพากันเฮ็ดกันเนาะพี่น้อง ข่อยก็เพิ่งสิมาผ่านข้อแรกเนาะพี่น้อง ข้อสองข่อยก็ยังบ่ผ่าน ข่อยก็เฮ็ดมาได้ เฮ็ดยูทูบมาได้ประมาณ 3 เดือนนี่แหละพี่น้อง ข่อยว่า เพราะว่าข่อยเพิ่งมาเฮ็ดช่วงกักโตอยู่บ้านนี่เนาะพี่น้อง แต่ก่อนข่อยบ่เคยคิดว่าข่อยสิเฮ็ด ข่อยคิดพี่น้อง แต่ข่อยบ่ลงมือแหมพี่น้อง ข่อยแค่คิด คิดอยากสิเฮ็ด อยากสิเฮ็ด แต่ว่าก็บ่ลงมือเฮ็ดจักเทื่อนะพี่น้อง นัดวันประกันพรุ่งพี่น้อง บาดนี้ถืกช่วงกักโตอยู่บ้านไปไสมาไสบ่ได้พี่น้อง บาดเนี่ย ก็เลยต้องได้ลงมือเฮ็ดอีหลีพี่น้อง บาดที่เนี่ย ได้ลงมือเฮ็ดจริงๆ จังๆ อีหลี เฮ็ดหัวสักหัวขวม ข่อยว่าประมาณ 3 เดือนนี่ล่ะพี่น้อง ข่อยก็สอบผ่านข้อที่หนึ่งไปแล้วเนาะพี่น้อง ก็เหลืออีกข้อที่สองพี่น้อง กำลังสอบอยู่ตอนนี้พี่น้อง ก็คือสิบ่ผ่านง่ายดอกพี่น้องเนาะ ข้อสอบข้อที่สองนี่พี่น้อง มันต้องขยันคักอีหลีอะพี่น้อง ข้อสอบข้อที่สองนี่พี่น้อง จั่งค่อยสิผ่านเนาะจ้าเนาะ ข้อแรกก็ยังพอถูๆ ไถๆ เนาะพี่น้อง แต่ข้อสองนี่ป๊าด อยู่ฟากป่าเหย้าพุ้นเนาะพี่น้องเฮา แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง ก็คือจั่งอาจารย์เสกสรรเพิ่นบอกเนาะ พี่เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่า อยากเป็นยูทูบต้องลงมือเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ คันเฮาบ่ลงมือเฮ็ด เฮาก็บ่ได้เป็นยูทูบเบอร์คือเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง เฮาก็ต้องลงมือเฮ็ดเนาะพี่น้อง ใดๆ เฮาก็ได้ลงมือเฮ็ดมาแล้ว เฮาได้ครึ่งทางแล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดต่อไปแม่นบ่พี่น้อง ก็คือจั่งเพิ่นเว้าล่ะเนาะพี่น้อง คือจั่งยูทูบเพิ่นผู้หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ คุณยายผู้หนึ่งเพิ่นก็ว่า มาเว้าแบะๆ แล้วได้เงินคือเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง ก็เฮาก็มาเว้าแบะๆ คือเพิ่นว่าเบิ่งเนาะพี่น้อง สุคนก็มาเว้าแบะๆ คือเพิ่นว่าล่ะเนาะพี่น้อง มันก็น่าเฮ็ดน่าลุ้นคือจั่งเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง ไปฟังเพิ่นเว้าแล้วก็เข้าท่าเอาการ เป็นตาเฮามาประยุกต์ใช้นำเพิ่น คำเพิ่นเว้า คำเพิ่นเว้าบอกเฮา เว้าสู่เฮาฟังเนาะพี่น้อง เพิ่นเว้าดีๆ เพิ่นแนะนำในแนวทางเฮาดีๆ เนาะพี่น้อง เฮาก็เอามาประยุกต์ใช้คือจั่งเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง นั่นล่ะ เฮาก็มานั่งเว้าแบะๆ คือเพิ่นว่านี่ล่ะเนาะพี่น้อง มื้อนี้นั่งเว้าแบะๆ มื้อหน้าเฮามีแนวไปเฮ็ด เฮาก็ไปเฮ็ดแม่นบ่พี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละวันเนาะพี่น้อง ข่อยก็บ่ค่อยได้มีเวลาพี่น้อง เดี๋ยวนี้ข่อยลงคลิปมื้อละคลิปพี่น้อง แต่ก่อนข่อยเฮ็ดใหม่ๆ ข่อยลงมื้อละสามคลิป มื้อละสองคลิป สามคลิป ข่อยบ่เคยขาดเด้พี่น้อง ช่วงเดือนแรกๆ พี่น้อง มันหลายอย่างเฮ็ดคิดพ้อได้ข้อยก็เฮ็ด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 เนาะพี่น้องบาดเทื่อนี้ตันคือเพิ่นว่านั่นล่ะพี่น้อง คือเพิ่นว่าทางตันพี่น้อง ก็เลยได้มื้อละคลิป ก็อาศัยว่าบางมื้อเฮาก็ไปไลฟ์สดนำเนาะพี่น้องก็พอได้ซอยกันพอได้ผ่านข้อสอบข้อที่สองน่ะแม่พี่น้องเฮ็ดอันหนึ่งไปเฮ็ดอันหนึ่งซอยกันดึงสองอันสองอย่างไปน่ะพี่น้อง ทั้งลงคลิปนำแน่ทั้งไลฟ์สดนำแน่สู่อันสู่อย่างล่ะเนาะพี่น้องเฮาใดๆเฮาก็ว่าเฮาได้ลงมือเฮ็ดแล้วเฮาก็ต้องลงมือเฮ็ดอีหลีเนาะพี่น้อง ลงมือเฮ็ดเอาจริงๆจังๆเบิ่งเนาะพี่น้องว่าข้อสอบข้อที่สองอีกโดนปานใดเนาะพี่น้องเนาะจังสิผ่าน เดี๋ยวให้ข้อยผ่านข้อสอบข้อที่สองอีกมื้อใดข้อยก็สิมาเว้าสู่พวกเจ้าฟังจังซี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าความดีใจเนาะพี่น้องอันนี้ขนาดข้อยผ่านข้อสอบข้อที่หนึ่งแล้วข้อยก็ยังดีใจส่ำนี้ล่ะพี่น้อง แต่ว่าข้อยผ่านข้อสอบข้อที่สองแล้วข้อยก็สิมากระโดดโลดเต้นให้พวกเจ้าเบิ่งล่ะพี่น้อง อันนี้ข้อยผ่านข้อหนึ่งแล้วข้อยเลยบ่ทันได้กระโดดดอกเด้อพี่น้องเด้อข้อยถ้ากระโดดทีเดียวสองเที่ยพร้อมกันเด้อพี่น้องข้อยสิเต้นให้พวกเจ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง ให้ข้อยผ่านข้อสอบข้อที่สองแล้วเนาะจ้าเนาะข้อยเพิ่งสิผ่านข้อหนึ่ง ข้อยก็ขอให้พี่ๆน้องๆผู้ใดที่ว่าเพิ่นกำลังย่างใหม่เดี๋ยวนี้เนาะจ้าเนาะกำลังเฮ็ดกำลังสร้างช่องน้อยๆบ่ทันได้ผ่านบ่ทันได้อันสอบผ่านจักของเสียเนาะพี่น้องเนาะ ให้เฮ็ดเด้อจ้าเด้อตั้งใจเฮ็ดลงมือเฮ็ดลงมือทำคืออาจารย์เสกสรรเพิ่นว่าเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวก็ผ่านเนาะจ้าเนาะ คิดว่าบ่นานเกินรอดอกพี่น้องเฮาแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนเบิ่งเพิ่นเฮ็ดใหม่เพิ่นก็มีตั้งแต่คนขยันขยันพี่น้อง ลงคลิปมื้อละสองคลิปสามคลิปเพิ่นเฮ็ดสู่อันสู่อย่างเพิ่นขยันคิดว่าอีกบ่โดนพี่น้องพี่ๆน้องๆที่ผู้ที่เพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็อีกบ่โดนเพิ่นก็คือสิผ่านข้อสอบข้อที่หนึ่งคือกันล่ะเนาะจ้าเนาะโอเคเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่มาให้กำลังแรงใจกันเนาะจ้าเนาะที่มารับชมรับฟังกันเนาะจ้าเนาะมากด Subscribe ใบบักกูดให้เนาะจ้าเนาะ โอเคเด้อจ้าเด้อบ๊ายบายเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้า